ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหรือว่าสนามหมอนไม้ครับศึกรีโวคัพรอบเพลย์ออฟพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC บุกมาเยือนทางด้านของอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC ครับ นี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีเลยนะครับที่เชียงใหม่ FC มาเล่นที่แผ่นดินของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ 11 คนแรกของพยัคฆ์ล้านนาวันนี้ก็ปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูวันนี้มีเกียรติพลอุดมแล้วครับแล้วก็กองหน้าเป็นทางด้านของอมรเทพเมืองดีเลือดเนื้อเชื้อไขชาวเชียงใหม่ครับ ก็แข่งกันบ่าย 3นะครับแดดค่อนข้างแรงพอสมควรมาดูนะครับว่าเกมในบอลถ้วยวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มเกมมาโอกาสของเชียงใหม่นะครับขึ้นมาที่สราวินแสงราเปิดลูกนี้มาโดนเตะทิ้งออกไปก่อนครับ แต่มุมของเชียงใหม่ครับอิมชักยุนโยนเข้ามามงลูกนี้ครับอมรเทพแต่บอลมันเลี้ยวออกหลังไป เจ้าถิ่นลองยิงไกลแล้วครับเกียรติพลอุดมยังปัดไว้ได้ ก็ไม่ประมาทนะครับเชียงใหม่เอาแล้วครับตะวันโคตรสุโป ตะวันจ่ายลูกนี้โอ้โหเจ้าไก่อมรเทพแล้วครับเกือบจะยิงได้มา เดินหน้าบุกต่อไปครับเชียงใหม่ได้มงลูกนี้โดนไม่เต็มจะยิงก็โด่งข้ามคานอีกครับตะวันโคตรสุโพ พยายามเต็มที่นะครับคู่กองหน้าเชียงใหม่วันนี้เร็วทั้งคู่ครับจังหวะนี้มาเราโดนส่องไกลแต่ก็ข้ามคานไปแล้วครับ เป็นทางด้านของชนะพงษ์เฟยตานะครับยิงลูกนี้ แล้วครับเจ้าถิ่นมาอีกแล้ว กดลูกนี้ก็ไปเข้ามือเกียรติพลอุดมนะครับก็เป็นคนเดิมครับชนะพงษ์เฟยตา เอาละครับอิมชางกยุนไหลมาสุชานนท์ยิงลูกนี้โอ้ไปติดเซฟแล้วครับวีรพงษ์หลาบขาวในด่านเจ้าถิ่นนะครับล้มตัวคว้าไว้ เอาละครับลูกนี้ขึ้นมามงดัดมาอมรเทพแล้วครับ ไม่ทัน อิมชางกยุน วางลูกนี้ตะวันมงครับโอ้โหเลยไปเนี่ยมีสุชานนท์อยู่แล้วครับ ว่าเจ้าโจลูกนี้ไม่รู้แล้วครับมงไว้ก่อนจบ 45 นาทีแรกแล้วครับยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ สภาพอากาศก็ถือว่ามีผลพอสมควรนะครับแดดแรงมาก มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับพงษ์เลวิทจันทวงศ์กับชัดชัยนันทวิเชียรฤทธิ์ลงมาแล้วมงลูกนี้ก็เบาไปหน่อยแหละครับตะวันโคตรสุโป เอาละครับวางยาวมาลูกนี้ตะวันหลุดขึ้นมาแล้วครับเลือกยิงได้เลยครับโอ้โห1-0ครับนาที 57 เอาจนได้ครับเจ้าโจตะวันโคตรสุโปครับ ก็คลายความกดดันเลยครับเชียงใหม่ตรงนี้วางบอลมาสวยเลยแล้วครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับแล้วยิงเช็ดเสาในเข้าไป สวยแล้วครับเจ้าโจ 1-0 ครับเชียงใหม่ FC เจ้าถิ่นมีโอกาสลูกนิดมาแต่ออกมาคว้าแล้วนะครับเกียรติพลอุดม พาทริกเปิดลูกนี้อมรเทพ 2-0 เลยครับโอ้โหนาที 71 ครับ มาเอาจนได้แล้วครับประตูแรกของกองหน้าเลือดเนื้อเชื้อไขชาวเชียงใหม่เลยครับในฤดูกาลนี้ครับ เจ้าไก่ กดด้วยซ้ายแล้วครับนี่เพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วยแล้วครับอมรเทพเมืองดีพาทริกกุตับซันก็เป็นคนจ่ายครับลูกนี้ ลองยิงไกลดูแล้วครับก็คว้าไว้ได้แล้วครับเกียรติพลอุดมลูกยิงของตัวสำรองครับราฟาเอลครับของทางด้านของอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอาแล้วครับขึ้นมาทางซ้ายหาจังหวะยิงครับคืนกลับมาพงษ์รวิชจันทวงศ์เลยครับมาโดนปัดออกไปแล้วครับ สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับCMFC วันนี้บุกมาเอาชนะอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC 2-0 นะครับผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายต่อไปใน Revo Cup นะครับ เกมนัดต่อไปครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับCMFC จะเล่นนอกบ้านอีกครั้งเลยครับบุกไปเยือนอยุธยายูไนเต็ดนะครับในไทยลีก 2 เวลา 17:30 น.ครับ